อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Plants versus. Zombies ภาคที่สองกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะพอดีพี่ก็สะดวกมาเล่นตอนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่า ต่อจากครั้งที่แล้วเลยไม่ได้เล่นนานมากเลย ตอนนี้พี่ก็อยู่ด่านสิบห้าของด่าน Pirate เนาะ โอเคอีกนานเลยกว่าจะจบด่าน Pirate อีเวนท์ที่สองนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็เข้ามาที่ตัวด่านสิบห้า เดี๋ยวครั้งนี้ ห้ามให้ไดโนเสาร์เข้ามาใน แนวดอกไม้นะ เอามันมี Threepeater นะครับโอเคใช้อันแรกก็ดอกทานตะวันก่อนเลย แล้วก็จะใช้ Repeater โอเค แล้วก็ เอาข้าวโพดดีไหม เอาข้าวโพดก่อน แล้วก็ นี่ เอา Threepeater อืม เอาแช่แข็งเอา Threepeater กับแช่แข็งเนาะ เอาแช่แข็งก่อนแล้วก็ เอา Threepeater โอเค มา ลองดู โอเคห้ามเข้ามาในเขตดอกไม้นะเดี๋ยวเราก็ทานตะวันก่อนเลยโอเค แล้ว เดี๋ยวก็ทานตะวันเพิ่มอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วนะซอมบี้ เก็บ โอเคเราแช่แข็งไปก่อน แล้วก็ทานตะวันเพิ่มไป เน้นผลิตดวงอาทิตย์มาให้ได้เยอะๆก่อนเนาะ แล้วเราก็ตั้ง Threepeater ก่อนเลยโอเคยิงสามทิศทางนะครับอันนี้ แล้วก็ทานตะวันโอเค เอาละ เดี๋ยวเรา โอ้แต่มันใช้ พระอาทิตย์เปลืองมากเลยอะ Threepeater ก็เร่งทานตะวันก่อนนะ ไป โอ้แต่มันน่าจะยิงไม่ทันนะเนี่ย ปึ๊บ โอเคได้เอาติมานะ เดี๋ยวเราก็ Threepeater ไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ตัวกลวยนี่มันยังไม่ร่วงเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องใช้ท่าเอาติเลยนะไป โอ้โหยิงกระจายเลยเออใช้ได้อย่างนี้โอเค เดี๋ยวเราก็ ตั้งทานตะวันไปอีก โอ้ Threepeater นะ มันยิงช้า แต่มันหลายทิศทางนะ โอเค ตั้ง อือหือ เอา Threepeater ไปอีกสักอันหนึ่ง โอเค เน้นแนวกลางไว้ก่อน แต่แนวล่าง แต่แนว แนวล่างอะสิ ได้อยู่ไหม เฮ้ย ต้องท่าเอาตีแล้วเงี้ย ไอถังขยะ ไป เอาตี โอเคล่วง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ Threepeater อ้าว ถ้าเอาตีมาให้เก็บอีก เยี่ยม โอเค อ่า ได้ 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 ไอพวกตัวโหนมาก็โดนสะเก็ดไปนะ ยิงไป ยิงไป ถ้าเอาติไปสิ มาเยอะดีนัก โอเค ได้เอาติมาเพิ่ม รอบสุดท้ายอย่างเนี้ย โอ้ยังมาเรื่อยๆเลยอะ ไป ตั้ง Threepeater ไปอีก เฮ้ย ใส่เอาติไปดิ โอเค ได้เอาติมาเพิ่มนะครับ โอเค เหลือแต่ปืนใหญ่ใช่ไหมเนี่ย เออ น่าจะเหลือแต่ปืนใหญ่แล้วนะ พวกตามตามแนวเดินมาไม่มีละ เหลือข้างล่าง โอเค น่าจะกระบอกสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย โอเค ชนะไปนะครับ ได้ถุงเหรียญมาเนาะ ชนะไปนะครับ ด่านนี้ ส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้ Threepeater ไปนะ โอเค เรียบร้อยไป ไม่ได้ค่อยมาเล่นนานเลยนะครับ เกมนี้ ก็พอดีเหลือบมาเห็นนะก็เลยเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลย อ่ะ มีรถมาจอดอธิบายด่านต่อไป มีตัวสปริงมาให้สองตัวนะครับ โอเค ไป โอ้โห มีตัวเข็นถังมาให้ด้วยเนาะ แล้วมันเลือกตัวให้เลยเหรอ เปลี่ยนได้ใช่ไหม เอา เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวดีกว่า เริ่มต้นก็ทานตะวันก่อนเลย นี่ แล้วก็ Threepeater แล้วก็ Snap Dragon แล้วก็แช่แข็ง โอเค น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราก็ตั้นทานตะวันก่อน มา ทานตะวันอีกต้นเลย โอเค ถ้ามันมาก็จะแช่แข็งเลยนะ มันเริ่มมาแล้ว ทานตะวัน แช่แข็งก่อน ทานตะวันเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราก็ ทานตะวันเพิ่ม โอเค แล้วก็ตั้ง Snap Dragon ไปก่อนเลย โอเค จะได้แนวกว้างในแนวหน้าเนาะ โอ้ กว่ามันจะเดินมาถึง Snap Dragon เก็บดวงอาทิตย์ เฮ้ย มันเดินมาถึงอะ Snap Dragon อยู่ท้ายไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ ตัวสปริงก็คอยดันเขานะครับ ยิงไป ยิงไป โอเค เดี๋ยว ต้องตั้งตัวยิงแนวหลังอีกอันนึงอ่ะ เดี๋ยวเราตั้ง Snap Dragon ไว้อีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวยิงแถวบน แถวบน เร็วๆ โอเค เออ อ่า ทานตะวันอีกสักต้นหนึ่ง โอเค Snap Dragon นี่ โอ้โห ไอตัวเข็นถังมาแล้วอะ อือหือ อ่ะ ไป ยิงไป ได้ไหมเนี่ย โอเคมา ตัวเข็นถัง มันอึดนะครับ ถังมันคอยกันการโจมตีอยู่อะ แต่เรามี Snap Dragon โจมตีโดยไฟ โอเค ได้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 มาไม่ถึงนะ ได้ถ้าเอาติมาก็ใช้เลย โอเค เออ Snap Dragon ไปข้างหน้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวล่าง อือหือ เกือบไป ไป ยิงไป คราวนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ ที่เหลือก็สร้างให้มันเต็มๆ โอเค เดี๋ยว Snap Dragon ถ้าเอาติมาซี มา โอ้โห โดนมันกินไปเลย Snap Dragon แถวหน้า ไม่เป็นไร ใช้ Repeater ไว้ยิงคอยเสริม อ้าว ถ้าเอาติมาแล้ว ไปเลย ใส่เรียบร้อยเป็นฝูง โอเค อันนี้ชนะใช่ไหมเนี่ย อ่า ชนะแล้วนะครับ ด่านนี้ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ชนะแล้ว ได้เหมือนเป็นหีบสมบัตินะครับ ได้หัวกะโหลกนี้มาเนาะ โอเค ครบตามเงื่อนไขนิดหน่อย เปิดหีบสมบัติกันเลยก็จะได้เหรียญมานะครับ แล้วก็ Snap Dragon มาชิ้นส่วน แล้วก็ตัวหนามนะ โอเค ได้มาสามอย่างนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน ด่านต่อไปเหรอ โอเค ก็เดี๋ยว ว่าจะไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะก็ถือว่ามาเป็นการเคาะสนิมเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเล่น Plants versus. Zombies ภาคที่สองนะไม่ได้เข้ามาทำคลิปนานพอสมควรเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ